ต้นคล้ากับความเป็นมงคล ต้นคล้านั้นนะคะก็เป็นไม้ใบค่ะที่ได้รับความนิยมนะคะทั้งในด้านของความสวยงามและความหมายมงคลนะคะโดยมีลวดลายใบนะคะที่โดดเด่นและก็ช่วยเสริมบรรยากาศภายในบ้านหรือที่ทำงานให้ดูร่มรื่นขึ้นค่ะความเป็นมงคลของต้นคล้านะคะ 1. สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองชื่อคล้านะคะมีเสียงพ้องกับคำว่าคลาดแคล้วหมายถึงการป้องกันภัยอันตรายและความโชคร้ายค่ะ 2. เสริมโชคลาภและความมั่นคงเชื่อกันว่านะคะการปลูกต้นคล้าไว้ในบ้านหรือที่ทำงานจะช่วยให้เจ้าของมีความมั่นคงในชีวิต 3. นำพาความร่มเย็นใบของต้นคล้านะคะจะมีลวดลายที่สวยงามสื่อถึงความร่มรื่นและความสงบสุขในครอบครัว 4. ช่วยขจัดสิ่งไม่ดีตามความเชื่อโบราณนะคะต้นไม้ที่มีลักษณะใบกว้างและเขียวชอุ่มจะช่วยดูดซับพลังงานด้านลบและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาตามความเชื่อค่ะ วิธีปลูกและการดูแลต้นคล้าให้เสริมมงคล ควรปลูกในที่ที่มีแสงรำไรหรือภายในบ้านที่มีอากาศถ่ายเท หมั่นรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะจนเกินไป เชื่อกันว่าหากปลูกในกระถางสวยงามและตั้งในมุมที่เหมาะสมจะช่วยเสริมพลังบวกให้กับผู้อยู่อาศัยตามความเชื่อค่ะ ต้นคล้านะคะไม่เพียงแต่เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายแต่ยังช่วยเสริมสิริมงคลให้กับบ้านและผู้อยู่อาศัยจึงเป็นที่นิยมในการปลูกทั้งภายในและภายนอกอาคารอีกด้วยค่ะ